ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ก่อนจะไปเรื่องคุณสนธินะตอนนี้มันมีปรากฏการณ์นี้แล้วปูนา
ค่ะ
นะฮะ มาจากคุณวาสนาโพสต์
ค่ะ
นะฮะอ่าก็คือนักข่าวตอนนี้เนี่ยเขาเริ่ม เขาเริ่มแบบพูดพูดปากต่อปากกันแล้วนะในกลุ่มนะ
ค่ะ ค่ะ
คือเขารับไม่ได้แล้วนะ
เบื่อแล้วค่ะ
ล่าล่าสุดล่าสุดก็คือนายกนักข่าวไปถามนายกก็ยิ้มแล้วก็นะครับไม่ตอบเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยแล้วก็ขึ้นรถกลับอะไรแบบเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยซึ่งนักข่าวหลายคนเนี่ยคืออ่ะอันที่หนึ่งที่เราเคยนำเสนอไป
ค่ะ
นักข่าวเนชั่นไปถามที่เป็นประเด็นกัน
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยที่นักอุดัยเห็นคลิปใช่ไหมที่นักข่าวไปถามอ่ะว่าที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเนี่ยถ้าโดนแบบนี้บ้างจะทำยังไง
ค่ะ อื
ถูกไหมฮะแล้วปรากฏว่านะครับนายกคุณภูมิธรรมเนี่ยเหมือนกับแบบเหวออ่ะอันนี้นักข่าวผู้จัดการนะ
ม อืม ค่ะ
อ่านะฮะปรากฏว่าพอมาวันนี้อีกคุณวาสนาก็โพสต์ว่าเนี่ยนักข่าวหลายคนร่วมรู้สึกอิจหนาละอาใจ
เบื่อแล้ว
เพราะว่าเฮ้ยแบบ คือคือในสถานะที่คุณเป็นผู้นำฝ่ายบริหารของประเทศคุณต้องตอบ
อืม อืม
นะฮะอ่า
มีหน้าละมีภาพออกมาว่อนโซเชียลเลยทำเป็น เอ ไอ เขาบอกว่าอะไรนะคะเอ่อเป็นภาพแบบเหมือนเป็นภาพผู้หญิงนะคะชี้นิ้วแบบตะคอกแล้วบอกว่าดุดันกับนักข่าวตาขาวกับเขมรพอแบบพอพูดถึงนักข่าวปุ๊บอุ้ยถ้าชี้นิ้วโวยวายมาเลยแต่พอเป็นเขมรยิ้มสวยอะไรอย่างเงี้ยมัน
ว่า อ่า อ่า
ขนาดนี้เลยนะคุณผู้ชมในโซเชียล
ไม่ได้นี่เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับเนี่ยเพราะปกตินักข่าวกับนักการเมืองเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมากันขนาดนี้หรอก
ค่ะ ค่ะ
นะฮะผมบอกให้โดยเฉพาะที่ที่คนที่อยู่ที่หน้างานอะ
ค่ะ
นะฮะอยู่ที่ทำเนียบอยู่ที่ สายนู้นสายนี้เนี่ยเพราะว่าด้วยด้วยความที่นักข่าวกับแหล่งข่าวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ทะเลาะกันไม่ได้หรอกมันต้องพึ่งพาอาศัยกันถูกไหมแต่ว่าถ้านักข่าวเขารู้สึกละอานะกับเรื่องนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
ผมว่าอันนี้คนที่นะฮะเป็นนักการเมืองนะท่านนายกนะอันนี้ต้องต้องพิจารณาตัวเองเยอะๆแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะว่าเอ๊ะนะฮะท่านสมควรจะนะฮะ ยังยังสมควรอยู่ตรงนี้ไหมไม่งั้นจะเจอคนนี้ครับผมบอกให้อ่ะ
อืม
นะฮะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเอาไปฟังคลิปกันก่อนไหม
ก็วันนี้ล่าสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันก่อนก็แล้วกันค่ะ
ไปดูคลิปกันก่อนดีกว่านะฮะอ่า
อืม
ถ้าคลิปพร้อมแล้วก็
เป็นสองคลิปต่อกันเลยนะคะคุณท้ายเปิดไปเลย
นะครับอ่า นะฮะ อ้าว
อยู่ในได้แชร์นะคะวันนี้วันนี้ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเขากำลังเตรียมเรื่องคลิปอยู่ผมก็บอกก่อนวันนี้ว่าคุณสนธินะครับท่านผู้ชม
อืม
จากเมื่อก่อนเนี่ยประกาศนะฮะว่าพร้อมแน่ถ้ามีประเด็นเรื่อง ก่อกูดตอนนั้นยังเป็นประเด็นก่อกูดอยู่ถูกไหมฮะอ่าแต่ตอนนี้ปรากฏว่าพอประเด็นเรื่องนะฮะอ่าช่องบก
ใช่ ค่ะ
นะครับอ่าเรื่องสี่จุดสามปราสาทหนึ่ง หนึ่งจุด นะฮะก็ มาแล้ววันนี้
อืม
นะฮะมาแล้วคุณสนธินะครับเนี่ย แล้วก็ควงกับคุณจตุพร นะฮะไป นะครับไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปที่ศูนย์ร้องทุกข์ นะมีใครไปบ้างปูนา
โอ้วันนี้ก็มีหลายท่านเลยนะคะมีคุณจตุพรพรหมพันธ์
นะ จตุพรพรหมพันธ์ วีระสมความคิดนิติธรล้ำเหลือพิชิตชัยมงคลแซมดินเลิศบุตรนะครับนะคมสันโพคงอาจารย์คมสันไปด้วยนะครับอ่าพี่ประพันธ์ก็ไปด้วย
มอมลู ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะอ่าแล้วก็
หม่อมหลวงวันวิภาจรูญโรจน์ก็ไปนะคะแล้วก็มีอีกหลายๆท่านเลย
อ่า ครับ อ่านะฮะทีนี้คุณสนธิ
อืม และแน่นอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะ แล้วก็มีอาจารย์ปานเทพไปด้วยนะ แต่ในในในรายละเอียดนี้ไม่ได้บอกชื่อนะคะ
อาจารย์ปานเทพไปด้วย
ใช่ใช่ วันนี้ก็เห็นเป็นภาพนะคะ
นะฮะอ่า
มีการไปยืนพูดคุยไมค์กันอยู่นะคะ
ครับทีนี้คุณสนธิเนี่ยเสนอนะครับหกมาตรการ
ก็รวมพลกันไป ค่ะ
นะฮะอ่า ก็คือนะมาตรการที่หนึ่งเนี่ยต้องมายอมรับอำนาจศาลโลก
ค่ะ
นะฮะผมไปเร็วๆเลยนะฮะมาตรการที่สองก็คือต้องประท้วงอย่างเป็นทางการต่อรัฐบาลกัมพูชาและทางสากล นะฮะว่าสามประสานหนึ่งดินแดนเป็นอธิปไตยของประเทศไทย นี่นะฮะมาตรการที่สาม ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่เอ้ยสี่สิบสาม นะฮะก็คือยกเลิกแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ค่ะ
นะฮะอันนี้ถ้าอยากจะทราบรายละเอียดเนี่ยให้ให้ให้ท่านผู้ชมไปฟังนะครับว่าผมกับที่อาจารย์เทพมนตรีได้คุยกัน
ค่ะ
นะฮะจะเห็นเลยว่าตรงนั้นเป็นปัญหายังไง
ค่ะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปต่อไปฟังคลิปก่อน
ไปฟังเสียง ค่ะ
อ่ะอ่ะเชิญครับ
ไม่ได้จริงใจต่อการเจรจา ในขณะนี้ เดี๋ยวอาจารย์ปานเทพจะพูดให้ฟัง เรามีข้อสรุปว่า เขมรยังไม่ได้ถอยจริง เรายื่นข้อเสนอไป แล้วถึงข้อหกเราบอกว่าถ้าเหตุการณ์ยังแก้ไขไม่ได้เราอยากให้ทหารเข้ามาประกาศกฎอัยการศึก เพื่อจัดการกับเขมร และคนไทยขายชาติซึ่งผมมีชื่อหมดแล้ว อย่าประมาทประชาชน คุณวีระสมความคิด พูดค่อนข้างจะหงุดหงิดกับผม พี่เอาแล้วดีดีแม่รอมาตั้งนานแล้ว เอาละครับพี่น้องครับ พวกเราทำอะไรมีเหตุมีผลตลอดเวลา นะฮะ เราจะดูว่าข้อเรียกร้องเราหกข้อนี้ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม เป็น เอ็ม โอ ยู อัปยศ ร่างขึ้นมาโดยคนไทยทรยศขายชาติ ทำให้มีการใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนยกมาครับ ดีอันล่างนี่คือหนึ่งต่อสองแสนเห็นไหม ในโลกนี้ไม่มีใครก็ใช้กัน ไม่มีใคร เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ที่เป็นสีแดงปื้ด นั่นคือที่มาของการล้ำเขต แล้วตั้งแต่ เอ็ม ยู สองห้าสี่สามตั้งขึ้นมาเขมรมัน ละเมิดข้อตกลงไปสี่ร้อยกว่าครั้งแล้ว ประเทศไทยรัฐบาลไทยแม่งนั่งไหวเอาแบะแบะแบะ ทหารไทยใช้เอ็มใช้มาตราหนึ่งต่อห้าหมื่น ข้างบนคือหนึ่งต่อห้าหมื่นเส้นแบ่งมันชัดเจนของใครของใคร แล้วเราจะไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก เราจะเจรจากัน ถ้าสมมุติ เราไม่ได้ข้ามชาติไม่ต้องการรบกับใคร แต่ผมเชื่อว่าคนไทยไม่กลัวคนเขมร และผมเชื่อว่าศาลไทยไม่กลัวศาลเขมร
อ่าเห็นไหมครับท่านผู้ชมอ่ะทีนี้คุณสนธิก็พูดนะครับ
ค่ะ
อ่าให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนตะกี้เห็นไหมแผนที่ปุณายเห็นไหม
ค่ะ
นะฮะคือแผนที่หนึ่งต่อห้าห้าหมื่นของเราเนี่ยนะอ่าเวลาลากเส้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วมาเทียบกับหนึ่งต่อสองแสนของเขมรปุณายเห็นที่เขาขีดไหม
ช่องว่างมันจะเกิดช่องว่างเยอะเลยอ่ะ
รู้ป่ะตรงนั้นนะเท่าไหร่
โหก็
หนึ่งจุดห้าล้านไร่
อืม
นั่นแหละนั่นแหละคือที่เขาจ้องดู
ค่ะ
นะฮะอ่าที่เขาก็จ้องอยู่นะฮะอ่าที่ต้องไปศาลโลกศาลโลกเนี่ยทีนี้เนี่ยปูนานะฮะ
ค่ะ
ผมจะบอกแบบนี้นะฮะว่า ตอนปี สองพันห้าร้อยห้า เนี่ยเราเสียเฉพาะตัวปราสาทนะ
ค่ะ
นะฮะอ่าต่อมาเนี่ยเขมรจะไปขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะครับเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเราเสียพื้นที่รอบปราสาท
ค่ะ
แต่ถ้าเทียบกับไอ้ตรงเนี้ยท่านผู้ชมดูในจอ
ค่ะ
หนึ่งจุดห้า ล้านไร่เนี่ย บูนาคิดดูว่าเรื่องอันไหนอันไหนที่มันจะชิบหายวายป่วงมากกว่ากัน
นั่นนะสิ
ถูกไหมฮะอ่าฉะนั้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ที่คุณสนธิพูดไอ้หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ล้านไร่เนี่ยมันมาจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม
ค่ะ
นะฮะมันก็คือการไปรับรองนะครับเนี่ยแผนที่ของเขมรหนึ่งต่อสองแสน
ค่ะ
อ่าเนี่ยฉะนั้นต้องยกเลิกอันนี้ผมทวนใหม่ให้ฟังนะเพราะคุณสนธิเนี่ยเสนอหกมาตรการ
ค่ะ
นะฮะหกมาตรการข้อที่หนึ่งก็คือต้องไม่ยอมรับอำนาจศาลโลก
ค่ะ
นะฮะสองก็คือนะครับต้องประท้วงว่าสามปราสาทหนึ่งดินแดงเป็นอธิปไตยของราชอาณาจักรไทยอันนี้ผมไปเร็วๆเลยนะ
ค่ะ
สามก็คือยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นะฮะยกเลิกแผนที่หนึ่งต่อสองแสน สี่ก็คือยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ยกเลิกเส้นไหลทวีปกัมพูชาใส่เส้นมัธยัสถ์ตามหลักสากล นะฮะห้าสั่งการให้มีอ่าและมีมติให้เพิ่มอำนาจต่อรองให้กับทีมเจรจาไม่ว่าจะเป็นการปิดด่านนะครับอ่า แก้ปัญหาพนันออนไลน์ที่ชายแดนแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาวุธสงครามยาเสพติดตัดไม้ทำลายป่ากดดันต่อนะครับด่านปอยเปตและคาสิโนทั้งหมด นะฮะมาตรการข้อที่หกก็คือนะครับนะถ้าเลวร้ายสถานการณ์ไม่สามารถเจรจาได้นะครับสนับสนุนให้กองทัพประกาศกฎอัยการศึกเพื่อป้องกันผลประโยชน์ที่ทับซ้อนอันมาจากความผูกพันทางเครือญาติของผู้นำทางการเมืองทั้งสองประเทศหรือการสมยอมเอาผลประโยชน์ส่วนตัวซึ่งกันและกันโดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาตินี่เห็นไหม
อืม
ชัดเจนไหมปูนาหกข้อ
ชัดเจนค่ะ
นี่นะฮะที่เขาไปยื่นกันวันนี้
อืม
นะครับอ่านะฮะ
ค่ะ ก็ต้องติดตามกันนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่านะฮะ การที่คุณสนธินะฮะเมื่อเมื่อสักสองสองสัปดาห์ก่อนก็มีภาพนะครับ ไปที่ว่าไปจับมือนะครับกับคุณจตุพรวันนี้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะฮะแล้วก็ขยับแล้วเนี่ยซึ่งก็
ค่ะแล้วก็คุณจริงๆคุณสนธิเนี่ยขยับเรื่องของไทยกับเขมรเนี่ยมาสักระยะหนึ่งแล้วจนมีช่วงหนึ่งเนี่ยโอ้โหทางด้านของฮุนเซนนะคะประธานวุฒิสภาของเขมรถึงขั้นจะต้องมาโพสต์ถึงคุณสนธิเลยนะ
ครับ อืม
ตอนนั้นก็ออกมาโพสต์กรณีเกี่ยวกับนครวัดใช่ไหมคะไทยบุกนครวัดถึงขนาดมีการปะทะวิวาทกันข้ามโซเชียลข้ามประเทศกันเลยทีเดียว
อ่าอ่า อ่า ครับ
ณวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณสนธิลงมาแตะเรื่องนี้แล้วก็คิดว่ามันไม่เงียบหรอกนะคะเดี๋ยวมันก็ต้องมีความคืบหน้าต่อมาอย่างแน่นอนอันนี้ประเด็นหนึ่งอันนี้สำคัญมากก็มาอัปเดตกันให้ทราบ
ครับ ซึ่งที่น่าสนใจก็คือท่านผู้ชมต้องต้อง ลำดับไทม์ไลน์ให้ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณสนธิออกมานะครับประกาศแบบนี้นะฮะก็คือพร้อม
ค่ะ
นะฮะพร้อมและผมเชื่อว่าในความรู้สึกของท่านผู้ชมหลายคนก็พร้อม
ค่ะ
นะฮะแต่มันเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ เขมรเขาอ้างว่าเขาปรับอะไรนะปรับกำลังพลอ่านะฮะแต่ฝั่งเราบอกว่าเขาถอย
ปรับกำลังพล อืม
นะฮะอ่านะฮะก็คือสถานการณ์มันดูผ่อนลงนิดนึงนะครับแต่คุณสนธิเป็นฝ่ายที่ออกมานะครับและย้ำว่าเชื่อยังเชื่อไม่ได้ยังไว้ใจไม่ได้ยังสนิทใจไม่ได้
ค่ะ โอ้ยแค่ฟังที่คุณฮุนเซนโพสต์ล่าสุดหลังจากที่เรามีการบอกว่าเขมรถอยเขามาใช้เขาใช้คำพูดเปรียบเปรยบอกว่า
นะฮะ อ่า
คือตอนนี้ ตั้งแต่ศีรษะของเราจนถึงปลายเท้าเนี่ยเรายังนอนอยู่บนที่นอนซึ่งเป็นพื้นที่แผ่นดินของเราอยู่แต่เพียงตอนนี้เราแค่ยกศีรษะขึ้นมา
อืม อืม
เพื่อปรับท่านอนเท่านั้นนี่เขาใช้คำนี้คุณผู้ชมมันก็ชัดเจนอยู่แล้วอะ
อืม อืม ครับ
ว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวางหัวลงมา <laughs> ล้ำพื้นที่ไทยได้ทุกเมื่อนะ
อืม นะซึ่งสถานการณ์เนี่ยมันก็จะไปต่อนะฮะไปต่อที่
อ่ะ ใช่ค่ะ
เจ บี ซี ซึ่งไม่รู้จะคุยอะไรกันเพราะเขมรบอกว่าสามปราสาทหนึ่งดินแดน
ใช่ แล้วก็
ไม่คุยไปศาลโลก
อืม
แต่ถ้าไม่คุยเรื่องนี้
แล้วมันจะไปคุยเรื่องอะไร
จะไปคุยอะไร
นั่นน่ะสิ
ซึ่ง อันนี้น่าสนใจนะปูนา
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เทพมนตรีเนี่ย บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย การพูดคุยเนี่ย ของ เจ บี ซี ก็ดี
ค่ะ
ของ จี บี ซี ก็ดี
หรือคุณภูมิธรรมบินไปก็ดี
อะไรอย่างนี้เนี่ย
อืม
คือเราไม่รู้ว่าไปคุยแบบไหนแล้วตกลงอะไรยังไง
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าไปคุยนะแล้วในเนื้อหาของการคุยเนี่ย มันมีลักษณะของการไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
ค่ะ
นะฮะอ่าไม่ว่าจะโดยทางหลักการหรืออะไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แปลว่าอะไรบุญนะแปลว่าเราเสร็จเลยนะ
เราเสียผลประโยชน์ แต่เรื่องนี้เนี่ยคงจะไม่ได้
เพราะว่ามันคือหลักฐานหลักฐานที่เขมรก็จะไปอ้างไงว่าเอานี่ก็พูดคุยกันคุณก็เห็นยอมรับนี่
ใช่ ค่ะ อืม อืม
ถูกไหมเอออ้าวเห็นไหมเท่ากับว่าอ่ะ
ค่ะ
เรากำลังจะถูกแบบคล้ายๆว่ามัดมือมัดตีนอ่ะ
ค่ะ
อ่านะให้ให้กลายเป็นนะครับเนี่ย ต้องไปยอมรับ สิ่งที่เขมรเขากำลังพยายามจะสร้างหลักฐานให้ฝ่ายเขาได้เปรียบเนี่ยไปโดยปริยาย
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยมันเลยมาสู่ข้อเรียกร้องไงว่าเฮ้ย
อืม
สี่สามต้องเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ต้องเลิก เอ็ม โอ ยู
ก็คือต้องเลิกก่อนจะไป สิบสี่ มิถุนาเนี่ยแหละ
คือเลิกเลยไม่เลิกเลยแล้วจะไปว่ายังไงก็แล้วแล้วที่น่าสนใจก็คือว่านะครับ
นะคะที่จะไปคุย อืม
ถ้าเลิกปุ๊บเนี่ยให้ดูปฏิกิริยานะ
ค่ะ
มันจะมีเสียงกรีดร้องโหยหวน
อืมจะกรีดกราดออกมาหรือไม่
นะฮะ จากจากฝั่ง ทั้งฮุนเซนทั้งฮุนมาเน็ตเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว
โอ้ยตอนนี้ยังดิ้นอยู่ค่ะล่าสุดไปฝรั่งเศส
อ่านะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้มีมันอาจจะมีเสียงจากอีกตัวละครที่
อืม
เรายัง อาจจะเห็นอยู่แต่ยังไม่ชัดอ่ะ
อืม
ไอ้พวกที่เป็นมีผลประโยชน์พูดผลอยู่ด้วยเนี่ย
จะไปกรีดร้อง
มันจะกรีดร้องในฝั่งเราขึ้นมาด้วยไง
อืม
ที่คุณสนธิบอกว่ามีชื่อไว้หมดแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยอืมน่าน่าเนี่ยพวกนี้พวกนี้อ่านะอ่ะ
พวกขายชาตินะคะอืม ค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ